สวัสดีลูกๆชั้นป .สอง นะคะ มาพบกับครูนุ่นในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในคลิปนี้ครูนุ่นจะพาเด็กๆนะคะ สร้างโจทย์ปัญหานั่นเองนะคะ เป็นการสร้างโจทย์ปัญหาจากข้อความ ซึ่งให้เด็กๆนะคะทำในแบบฝึกหัดในหน้าที่ สี่สิบสาม นะคะ เด็กๆไปดูกันเลย เด็กมาดูนะคะในแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบสาม นะคะ ในคำสั่งของข้อที่สามนะคะ เขาบอกว่าสร้างโจทย์ปัญหาการบวกจากข้อความที่กำหนด แล้ววิเคราะห์โจทย์ปัญหาพร้อมทั้งเขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำ ในข้อที่สามคุณนุ่นจะบอกหรือว่าพาเด็กๆนะคะ หาแนววิธีการหาคำตอบนะลูก ซึ่งในข้อความที่กำหนดให้นะคะ เขาก็จะมีหนังสือท่องเที่ยว หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาท หนังสือคอมพิวเตอร์ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาท หนังสือแต่งบ้าน สองร้อยหกสิบเอ็ด บาท มีอยู่ สาม ข้อความนะคะ เด็กๆจะสร้างโจทย์ปัญหายังไงเอ่ย อันดับแรกเราก็มีความคิดรวบยอดว่าในในตรงนี้เราจะต้อง สร้างโจทย์ปัญหาการบวกใช่ไหมคะ ต้องนำมาบวกกันแน่นอนนะคะะซึ่งครูนุ่นนะคะก็จะยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ เราจะสร้างเรื่องราวนะคะจากจำนวนนะคะได้ว่า แป้งซื้อหนังสือสามเล่มดังนี้ หนังสือท่องเที่ยวราคา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาท หนังสือคอมพิวเตอร์ราคา หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาท และหนังสือแต่งบ้านราคา สองร้อยหกสิบเอ็ด บาท ตรงนี้ก็เราก็เขียนเรื่องราวนะคะ จากนั้นเด็กๆก็ตั้งคำถามนะคะ เด็กๆจะตั้งคำถามว่าอะไรดี ก็คือแป้งจะต้องจ่ายเงินค่าหนังสือทั้งหมดกี่บาทนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในเรื่องของการตั้งโจทย์ปัญหาจากข้อความที่เขากำหนดให้เรานะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการวางแผนแก้โจทย์ปัญหานะคะ เด็กๆมาดูนะคะ ในขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ คือต้องหาราคาหนังสือท่องเที่ยวและหนังสือคอมพิวเตอร์รวมกันนะคะ เด็กๆจะต้องวาดแผนภาพนะคะ ให้คุณนุ่นด้วยดูด้วยนะคะ เด็กๆมาดูนะคะ วาดแผนภาพวาดยังไงนะคะ เริ่มที่แผนภาพสีส้มตัวนี้นะคะ คุณนุ่น ก็จะแสดงถึงหนังสือท่องเที่ยว หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะคะ แถบของสีฟ้าตรงนี้นะคะ แสดงถึงหนังสือคอมพิวเตอร์ราคา หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทนะคะ ซึ่งสองแถบนี้นะคะก็คือราคาหนังสือท่องเที่ยวและหนังสือคอมพิวเตอร์จะต้องรวมกันนะคะ ได้ราคาเท่าไหร่ ก็จะเป็นขั้นตอนที่หนึ่งในการที่เราจะต้องหานะคะ แต่ก็ทีนี้เราเด็กมาดูในขั้นตอนที่สองนะคะ เราจะหายังไง ขั้นตอนที่สองก็คือหาราคาหนังสือทั้งสามเล่มรวมกันนะคะ เราก็จะยกยอดจากขั้นตอนที่หนึ่งก็คือหนังสือท่องเที่ยว แล้วก็หนังสือคอมพิวเตอร์นะคะ ที่เขารวมกันนะคะว่า จะได้เท่าไหร่นะคะ ก็จะแสดงให้เห็นในแถบของสีเขียว และแถบของสีแดงตัวนี้นะคะ แสดงถึงหนังสือแต่งบ้านนะคะ ราคา สองร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะคะ ในขั้นตอนที่สองนะคะ เขาจะต้องหาหนังสือทั้งสามเล่มเนี่ยจะต้องรวมกันแล้วได้เท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการวางแผนแก้โจทย์ปัญหานะคะ เขาจะมีสองขั้นตอน ทีนี้การแก้ปัญหานะคะ เด็กๆจะต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ ซึ่งตรงนี้เด็กๆจะต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะลูก ก็คือในวงเล็บ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ บวกกับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บวก สองร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ เท่ากับช่องว่าง จะเป็นในส่วนของประโยคสัญลักษณ์นะคะ บรรทัดต่อไปนะคะ จะเป็นในส่วนของการแสดงวิธีทำนะคะ วิธีทำนะคะ ในบรรทัดที่หนึ่งนะคะ ก็คือหนังสือท่องเที่ยวราคา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาท จะเป็นข้อความนะคะ จากโจทย์ ในบรรทัดที่สองนะคะ ก็คือหนังสือคอมพิวเตอร์ราคา หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาท บรรทัดที่สาม เด็กๆคิดว่าจะต้องเขียนอะไรเอ่ย บรรทัดที่สามนะคะ จะต้องเขียนว่าหนังสือท่องเที่ยวและหนังสือคอมพิวเตอร์รวมกันเท่ากับกี่บาทนั่นเอง เด็กๆนำ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บวก หนึ่งร้อยสามสิบสอง แล้วก็ตอบเองเลยนะคะ บรรทัดต่อไปก็คือหนังสือแต่งบ้านราคา สองร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะคะ เราก็จะต้องทำยังไงคะ ซึ่งเราจะต้องหาคำตอบใช่ไหม ซึ่งคำตอบที่เราจะเอามาเขียนก็คืออ่ะคำถามที่เราเขา มีในโจทย์นะคะ เด็กๆต้องเอามาเขียนก็คือแป้งจะต้องจ่ายเงินค่าหนังสือทั้งหมดเท่าไหร่ เด็กๆหาคำตอบของหนังสือท่องเที่ยวและหนังสือคอมพิวเตอร์ที่รวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆหาออกมาแล้วนะคะ ก็นำไปบวกกับ สองร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ บวกเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ให้เด็กๆเติมคำตอบเองนะคะ ตรงนี้แล้วก็เขียนตอบนะคะ แป้งจะต้องจ่ายเงินค่าหนังสือทั้งหมดเท่าไหร่ ทีนี้ในส่วนของการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ ก็ วิธีนี้เนี่ยครูนุ่นก็พาเด็กๆทำตั้งแต่การแก้โจทย์ปัญหารวมถึงการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ ในการตรวจสอบความสมเหตุสมผลให้เด็กๆตอบเอาเองเลยนะคะ เลียนแบบในสิ่งที่ครูนุ่นพาทำนะคะ จากคลิปก่อนหน้านี้นะลูก สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็ให้เด็กๆหยุดวิดีโอแล้วก็ทำตามครูนุ่นเลยนะคะ ลงไปในแบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งภาระงานของเรานะคะ ให้เด็กๆนะลูกทำในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งนะคะ ในหน้าที่ สี่สิบสาม สำหรับในคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ครูนุ่นขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ